นอนหลับฝันดีครับมีมันนี่ใช้ทุกคนครับ
ความน่ารักของเธอนั้นมันเด้งโดดออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลลายโยดพอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงไกลได้แม่นโคตรโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเรามันคนขี้ตู้เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กับผัว I love you ก็เธอบอกให้ดูเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้เพิ่งที่สองถ้าแฟนไม่มีถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเธออีกทีจะรีบโทรมาให้จีบ ก็ความโสดปะมาก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยแต่กิ๊กเป็นร้อยกิ๊กจะ200โสดเป็นบางเวลาที่แฟนเธอมาก็ได้เวลาใจใหญ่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 โอ้ยเซ็งกันเจอตัวแม่เต็มเต็ม เจ็บอกซ้ายเลยลงไปตอมลูกมา ผู้คนสวยมาเกินความหวังให้ยากพอตีสองอาการความโสดเธอจะหมดแล้วอย่าคิดมาต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเรามันคนขี้ตู้เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหมจะได้กับผัว I love you ก็เธอบอกให้ดูเองคืนนี้เธอแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้เพิ่งที่สองเธอแฟนไม่มีถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเพื่ออีกทีจะรีบโทรมาให้จีบ ความโสดปะมาก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยแต่กิ๊กเป็นร้อยกิ๊กจะ200โสดเป็นบางเวลาที่แฟนเธอมาก็ได้เวลาใจใหญ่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 โอ้ยเซ็งกันเจอตัวแม่เต็มเต็ม
บายบาย
มีโปรโมชั่นดีๆคอนเสิร์ตแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยอ่ะไม่ได้มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆแล้วไม่ได้มาอ่อยอ่ะอยากขออีเมลว่าแชทขอไลน์วีแชทขอลอยให้ลอยบอกเลยนะจุดนี้รีบจีบเลยพี่ความสวยพวกหนูนะมีน้อยพูดเลยนะคะอย่าหยอดนะเดี๋ยวหยอดจ้า
ไม่ครับ แม่บอกว่าไงจะแปลงร่าง
ไม่ไหวแล้วพี่ต้องไปแล้ว เชื่อ
เดี๋ยวพี่ไม่ปลื้ม
ก็ความโสดประมาณก็ปิดกระปอย
กระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยแต่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 
ความโสดประมาณก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยแต่กิ๊กเป็นร้อยกิ๊กจะ200โสดเป็นบางเวลาที่แฟนเธอมาก็ได้เวลาใจใหญ่ใหญ่ใหญ่ ย่อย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 โอ้ยเซ็งดันเจอตัวแม่เต็มเต็มเชื่อ ฮะเลิก เชื่อ ฮะ แม่ไปเอาท่าจากไหนมา
ระวังให้ดีนะครับ พี่นกก็อัดอยู่นะครับ เอาเหรอพี่อัดอยู่เหรอ
ขอบคุณ ครับผมเป็นท่า
พี่นกอัด